สวัสดีครับนี่คือ Rhythmic Training แบบ Compound Time ข้อที่42ฝากสนับสนุนช anel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับข้อนี้ทบทวนนะครับเตรียมตัวครับรอบที่1 1 2และ3และ1และ2 1 2และ1และ2 1 2และ3 1และ3และ1และ2 1และ3 1และ2และ1และ2 1และ3 1 3และ1และ2 1และ2และ3และ1และ2 3 1และ2 3และ1และ2 1 2 3และ1และ2 1และ2และ3

2> 1และสองและ3ามและ1และสองและสอและ1และสอง3และ1และสอและสและสรอบที่สาหนึ่งสองและสามและหนึ่งและสอง 1 2และ1และ2 1 2และ3 1และ3และ1และ2 1และ3 1และ2และ1และ2 1และ3 1 3และ1และ2 1และ2และ3และ1และ2 3 1และ2 3และ1และ2 1 2 3และ1และ2 1และ2และ3รอบที่4 รอบสุดท้าย ฝากสนับสนุนช anel ด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับพบกันใหม่ในข้อที่43ขอบคุณครับสวัสดีครับ